พอมาถึงวันที่ทิดแย้มมีปัญหา พร้อมกับเงินยักยอก ของวัด300 กว่าล้านหรือว่า800 กว่าล้านก็ไม่รู้ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าจะเป็นโซเชียลหรือว่าจะเป็นทุกมุมของประเทศไทย เขาก็รู้อย่างชัดเจน ไม่รู้จะชัดเจนอย่างไรแล้ว ขนาดระดับผู้กองรองสารวัตรนะ ยังปลอมตัวเข้าไปแฝงตัวอยู่ในวัดตั้ง8 เดือน ได้หลักฐานมาพร้อมก่อนที่จะลงมือกระทำการอะไร โอ้ยท่านทนายอนันตชัยเอ๋ย พระสันติเอ๋ย ท่านจะมองโลกไปในแง่ดีให้ถึงขนาดไหน นี่แสดงว่าท่านในมองโลกในแง่ดีๆนะ เป็นคนดีจังเลยนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะในขณะที่พระสันติกับทนายอนันตชัยมองและเหมือนกับว่าจะปกป้องทิดแย้มเนี่ย แต่คนตั้งไม่รู้กี่ล้านคนแล้ว เขาเห็นตรงกันไปในทางทิศเดียว แล้วคนที่เห็นเขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ใช่เด็กๆกระจ้อยร้อยเข้าใจไหม แล้วไอ้เตือนสองคนน่ะ เฮ้ยไม่ใช่สองคนดิโทษพระหนึ่งรูปอะพระอาสันติใช่กับทนายอนันตชัย ยังเที่ยวจะออกมาเหมือนกับคล้ายๆนะว่าจะปกป้องทิดแย้มอยู่ ทั้งทิดแย้มไปนอนในตารางแล้ว และคู่กรณีคือนางสาวที่มี อะไรต่ออะไรนะ กับทิดแย้มนะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรที่ว่ามี โทรศัพท์กันใน ของทิดแย้มมีรูปอาบน้ำอาบเนื้อกันในไม่รู้เขาเป็นอะไรกัน แล้ว เงินตั้ง300 กว่าล้านหรือ800 กว่าล้านเนี่ย ทิดแย้มไปทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ได้มามากถึงขนาดนั้น ถ้าไม่ใช่เงินของพี่น้องชาวบ้านผู้ที่ศรัทธาในธรรม เข้าไปทำบุญ ทิดแย้มจะได้มาจากไหนถ้าไม่ได้เงินมาจากตรงนี้ ไม่ได้เงินมาจากพี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธและเข้าไปทำบุญ เคลอแล้วนั่นพระสันติ กับทนายอนันตชัยน่ะ ผมว่าอยากเคลอนะสองคนนี้ พระรูปหนึ่งกับคนคนหนึ่ง ที่จริงเรียกคนก็ได้นะพระสันติมันดูๆแล้วก็ชักแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ทีอนาอาทีอาจารย์เบียร์ก็พูดดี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  พูดแล้วดีถูกต้องอ่ะ แล้วคนค่อนประเทศก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าอาจารย์เบียร์ก็สอนได้ดีได้ถูกแต่สองคนเนี้ยสองท่านเนี้ยทั้งพระสันติทั้งทนายอนันตชัยนี่แหละ ก็มองไปขวางโลกอีกแบบหนึ่ง พอมาถึงเรื่องทิดแย้ม ก็มองไปโลกในแง่ดีหาว่า เขายังไม่ผิดเพราะว่ายังศาลไม่ได้ตัดสินที ศาลยังไม่ได้ตัดสินศาลไม่ได้ตัดสินจริงนั่นแหละ แต่โดรูปธรรมมันเห็นอยู่จัดๆแล้วโลล่วง เนเนอเจ้าพระสันติไอ้ล่วงทนายท่านแต่ชัย ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว แม้นเขาไม่ทำมันถึงอย่าคิดว่าตำรวจไทยยัง จะดอยเป็นชาติเสมอ อย่าคิดว่าตำรวจไทยดอย ตำรวจไทยแกมีความสามารถตั้งกายลุยตั้งเยอะแยะ ถ้าพูดอย่างนี้พูดเหมือนพระสันติพูดเหมือนทนายอนันตชัยนะ เหมือนกับจะดูถูกตำรวจอ่ะ เหมือนกับจะดูถูกรองสารวัตรที่ปลอมตัวแปลงตัวไปเป็น คนวัดแล้วก็เอา เรื่องที่มันเป็นรูปธรรม เพื่อที่จะทำเป็นหลักเป็นฐาน ให้มันมีเหตุผลก่อนที่จะทำอะไรลงไป พูดอย่างนี้นี่พระสันติเหมือนกับ ไม่สนใจในการที่ตำรวจนายหนึ่งที่ไปอยู่ในวัด8 เดือน ทนายอนันตชัย ท่านคิดถูกแล้วเหรอ ที่คิดว่าพยายามเหมือนนะเหมือนพยายามจะปกป้องทิดแย้มอ่ะ ผมยังไม่เห็นใครกล้าปกป้องเลยนะ ทั้งพระที่ออกมา ทั้งฆราวาสสอนนำที่ออกมาทั้งพี่น้องชาวพุทธที่ออกมา เขาก็พูดกันไปในทิศทางเดียวกันมีเตือนสองคนแหละ ที่ยังจะ เดินชนว่า ศาลยังไม่ได้ตัดสินตัดสินบาเลยอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วเคลอแล้วเว้ย เห็นอยู่แล้วอ่ะ ถึงศาลจะไม่ตัดสินนั่นเป็นเรื่องของกฎหมาย นะกฎหมายก็ว่ากันไปแต่นี่มันชัดแล้วอ่ะ เขาสึกแล้ว เขารู้เรื่องราวกันหมดแล้วชาวบ้านข้างวัดเต็มไปหมดแล้วชาวบ้านน่ะ ขนาดเพื่อนหลวงพี่อ่ะ ไม่ใช่หลวงพี่เพื่อนตาแยมอ่ะ เขาก็ยังมาพูดด้วยแล้ว ว่านั่นแหละเป็นพนันแหละเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เวรกรรมตามทันเอง แล้วทนายอนันตชัยกับพระสันติ เอินจะไปไหนกันเล่า สรุปว่าเอินจะไปไหนกันสองคนนั้นน่ะ เนี่ยเขาไปกันทางนี้แต่เอินจะดันไปทางโน้น อย่าตา เอาว่ามันดีเอาว่ามันถูกนะ เจ้าของเรื่องเขารับผิดกันไปแล้ว เพราะถูก ตำรวจ พี่น้อง และก็ ฆราวาสทั้งหลาย เขารู้ เขาชัด ชัดยิ่งกว่าชัด ถึงไม่ศาลถึงศาลจะไม่ยังตัดสินจีเอาละไม่เป็นผู้ผิดก็จริง แต่ความผิดมันเห็นกันแล้วตั้งแต่ตอนนี้ ชัดเจนไหมล่ะทนายอนันตชัย ชัดเจนไหมล่ะหลวงสันติ เอาไว้ดีสิครับแหม จะทำเป็นคนดีมองโลกในแง่ดี หาย ก็นี่ผม อย่าดีให้แรงอย่าดีให้แรงดีพอดีพอดี ไม่ใช่มองโลกในแง่ดีเมื่อคนร้ายทำผิด มองโลกในแง่ไม่ดีในเมื่อคนดีทำดีเนี่ยเป็นแบบนี้ คนชั่วทำชั่ว ก็มองโลกในแง่ดี ว่าเขา ศาลยังไม่ได้ตัดสินที แต่พอว่ามากับ คนที่ทำดี ก็มองว่าไม่ได้เรื่องไม่รู้คนอะไรสอนอะไร แบบนี้ ผมว่าทั้งพระสันติและท่านอนันตชัยเนี่ยนะ เช็คตรวจตัวเองดูซะบ้าง แล้วก็ฟังคำสอนของอาจารย์เบียร์ซะเลยทั้งสองคนนั่นแหละ นะ เพราะอาจารย์เบียร์ถ้าสองคนนี้นะทั้งพระสันติและทนายอนันตชัยนะ ถ้าไม่อคติ ถ้าไม่มีอัตตาไม่มีมานะ ท่านคงยอมรับในใจอยู่แล้วว่าที่อาจารย์เบียร์พูดน่ะมันเป็นเรื่องที่ดีที่ถูกต้อง 99% ผมว่าท่านน่าจะรู้ดีถ้าท่าน ที่คิดว่า อยู่ในทางธรรมนะโดยเฉพาะพระสันติ และท่านทนายอนันตชัย ที่เป็นหัวหน้าประธานกองทัพธรรมอะไรเหล่านี้ ก็คือเกี่ยวข้องกับธรรมทั้งนั้นน่ะ ถ้า ยังไม่เข้าใจธรรมที่คนดีๆพูดลงไปนะ ยังจะหายังจะเอาเรื่องยังจะโทษอยู่ยังแหละยังจะเอาไว้ได้ แต่กับคนชั่วที่ทำชั่วแล้วไปโหยมองโลกในแง่ดีจ้างเลย เอาละไม่ไหวแล้ว นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวคอยดู นะ ตอนนี้ผมไม่ได้เรียกเองนะบางคนเรียกไอ้แย้มก็มีนะ ไอ้นี่ผมไม่ได้พูดเองนะผมเรียกจากนักข่าวบางคนเขาเรียกกัน ไอ้แย้มทิดแย้มหลวงแย้มอะไรก็ว่ากันไป แล้วพระสันติ หลวงจะเป็นอะไรล่ะ ท่านอนาตชัยท่านทนายอนันตชัย มองคนดีให้เป็นคนดีนะครับ มองคนชั่วให้เป็นคนชั่ว เพราะมันไม่ได้มีนัยยะอะไรมันไม่ได้แฝงว่าเรื่องลึกลับอะไรเรื่องนี้มันชัดเจนแจ่มแจ้งเห็นอยู่แล้ว มันไม่มีนัยยะอะไร เรื่องนี้มันโต้งๆชัดๆเจนๆไม่ต้องมีอะไรที่มาเที่ยวหลบหลืบหลับหลืบในหลืบเนี่ยไม่มี แล้วท่านยังมองอะไรกันอยู่อย่างนั้นอีกเล่า นะ